สวัสดีเพี่นทุกคนด้วยนะครับวันนี้อาจารย์จะมาสอบกันนะครับสอบการวาดรูปนะครับพร้อมไหมเอ่ยพร้อมนะครับโอเคอาจารย์แจกกระดาษน,นะครับ<ม>และนี่ก็คือแบบที่อาจารย์จะให้วาดน,นะครับ<ฮ>ลงมือได้เลย นาทีผ่านไปเอาละหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วจัง๊บเก็บก่อนเฮ้ยชิปเอาละเอาผลางานมาชชวยหน่อยสิได้ครับผมนี่ครับอืมควรแบบบุงนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับผม นี่ครับผมแมล้วอ,อ,อืมอืมฮนี่เฮ้ยมาอทำอมเรอ่อไม่ดีเหมือนกันนะปรอบควรปรับปรุงด้วยครับผมนี่ครับของผมอืมใช้ยังไม่ได้เลยนะ เออแย่แย่แย่คนปร yeah, yeah, yeah. ปรุงด้วยละ่ะขอบคุณเพื่อนที่ตกมือครับเดี๋ยวผมจะปาปุงนเลยครับปาไปตาผมนี่ครับอืมอใช่ไม่ได้เลยนะมันคนละรูปอะนี่ครับตาผม ครับไม่ใช่รูปแบบนี้สิคนปะปูเลยล่ะต่อไปตาผมนี่ครับผมโอ้เยีย่ยมไปเลยสุดยอดเย้ดีใจที่น,น,นะ่นดีใจมากเลยเอาล่ะตาผมโอ้ยนีย่ใครทำใครทำเหรอ ตอบนะฉันไม่ได้ทำไว้ก่อนเสียนี่ครับผมโอ้แย่แย่แย่ขอประปูด้วยนะนี่แย่